สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาส่องพิสูจน์พระของใหญ่ชินบัญชรหนึ่งในจำนวนเกือบ2 ล้านองค์ โดยมีป๋าโดอยุธยา พี่เปียกตลาดไทย มาร่วมพิสูจน์ด้วยว่า พระใหญ่ของชินบัญชร เก๊หรือแท้ แท้หรือเก๊ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป กับพี่ละออพี่ใหญ่พระพี่ถูกกล่าวหาว่าเก๊ตลอดมันยังไง
ทุกเทปจะต้องมีพวกเอนตี้เก๊โรงงานนะครับ
อ่า
เราก็ทำไงให้เขาเชื่อถือเรา เราก็หนึ่งหาผู้รู้นะครับ จะเกิดก่อนเกิดหลังค่อยว่ากัน เครื่องมือที่ทันสมัยที่สามารถวิเคราะห์นะครับ หาเหตุและผลนะครับ
ครับ
และเราก็แต่ก่อนเราเคยคิดว่าทำเทปอยู่บ้านก็ได้แล้ว
อ่า
ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนความคิดครับ
อ่า
เราก็ต้องมาหาเครื่องมือที่ทันสมัยโดยเราก็มาหาอาจารย์ละออเนี่ยเพื่อพิสูจน์ข้อสงสัย
พิสูจน์
ไม่ใช่ว่าเรามาหัวกันไม่ เครื่องที่นี่นะครับ อาจารย์เป็นผู้บอก ใช่คือใช่ ไม่ใช่ ก็
ไม่ใช่คือไม่ใช่ใหญ่รับได้
ครับ รับได้หมดนะ
ครับผม
คือก็เลยต้องไขปริศนาเรื่องนี้เลย
ครับ
โดยใช้เครื่องแล้วก็ให้อาจารย์ละออเป็นผู้ชี้นำ
พี่ใหญ่ ตั้งกับผมออกคลิปกับพี่ใหญ่ไว้แล้วครับ ประกาศหาโรงงานใครไปถ่ายรูปว่าใหญ่อยู่ที่โรงงานได้100,000 บาท
ครับ
สิ้นปีแล้วยังไม่ได้ไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ด
<laughs>
คุณไปเฝ้าใหญ่ชินบัญชร24 ชั่วโมงเลยเช้ายันเย็นเช้ายันเย็นเช้ายันเย็นเลยมันต้องพลาดสักวันหนึ่ง
ใช่
แต่ไม่มีใครไปเฝ้า
ไม่รู้มันเขาเบื่อแล้วมั้ง
เขา <laughs> ว่าใหญ่มีโรงงานใหญ่มีโรงงานไม่เจอสักที
<laughs> ตอนนี้ต้องมาเปลี่ยนความคิดแล้ว มาดวลกันแบบนี้ดีกว่า
มาส่องพิสูจน์กันเลยว่าเก๊แท้เป็นยังไงนะครับ อาจารย์พี่รอ
ครับ
ดูด้วยตาเปล่า
ดูด้วยตาเปล่านะครับ ไม่ต้องส่องกล้อง
ไม่ต้องส่องกล้องเลย
ครับ พระนี่ไม่ใช่พระปั๊มมาครับ พระกดมือ แล้วก็มาตัดด้วยของมีคมครับ
ครับ
ถ้าเราดูข้าง
พระปั๊มมา แล้วตัดด้วยของมีคม
ไม่ใช่พระปั๊มมา
ไม่ใช่พระปั๊มมา
คุณพูดผิด
พระไม่ได้ปั๊มมา
พระนี่ไม่ใช่พระที่ปั๊มมานะครับเราดูขอบรู้นะฮะพระนี้ใช้พระกดนะกดพิมพ์มาแล้วก็ใช้ของมีคมตัดนะครับคุณดูเส้นรากผักชี ที่หลายท่านเขาเรียกว่ารากผักชีนะ
ครับ
ริมเนี่ยฮะริมเนี่ยมันจะเป็นรากผักชีแยกติดต่อเกินถ้าพระปั๊มมานะครับรากผักชีไม่มีหรอกเพราะว่ามันแน่น
ครับ
เวลาอัดขึ้นหรืออัดลงมันจะแน่นครับ
ครับ
อันนี้ดูง่ายดูรู้ถ้าเราศึกษาเยอะๆนะแล้วเราก็มาดูที่มวลสารเป็นหลักครับ ดูที่ความเก่าดูที่มวลสารเป็นหลักนะครับ
ครับ
อันนี้คือผงมหาพรหมรังสีนะครับ เราดูที่มวลสารเป็นหลักนะครับ
อันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้นะครับที่พี่เราใช้เป็นตัวเทียบ
อันนี้ ครับเป็นตัวเทียบ
จริงๆพี่เราก็จำได้แหละยกตัวอย่างให้คนเห็นแบบเห็นเป็นรูปธรรม
ครับ ครับผม เราดูรู้ฮะ ไอ้สร้างทีหลังหรือสร้างก่อนอะไรนี่มันดูไม่ยากหรอกครับ
ครับ
ดูไม่ยาก
สร้างก่อนหรือสร้างที่หลังดูไม่ยากนะครับ
ครับ ครับดูไม่ยากดูง่ายสำหรับผมนะแต่ยากสำหรับคนอื่น
ครับ
ครับ
อ่ะเราเจออะไรบ้างครับพี่รอ
ก็เจอมวลสารเกือบทุกชนิดแหละครับในนี้เห็นไหมฮะเดี๋ยวเราดูนะ
ครับ
ครับ นี่เห็นไหมฮะ
ครับ
นี่ก็คือเป็นเหล็กไหลนี่ก็คือนะละเอียดนี่ก็คือผงตะไบทองครับ เห็นไหมนี่ผงตะไบทองแต่นี่มันแคนไซต์มันคลุมแล้วครับ
ครับ
นี่ก็คือดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าครับ
ครับ
มันดูได้หมดนะครับแต่ใจเย็นๆนะเวลาส่องพระอย่าใจร้อนนะครับเห็นไหม นี่ก็คืออันนี้ก็คือผงสุริยันนะครับ เราอย่าใจร้อนช้าๆเวลาส่องพระไม่ต้องรีบร้อนผมหนึ่งองค์ส่องเป็นคืนครับองค์เดียว
แม้ว่าส่องด้วยกล้อง 1600x ก็ต้องใช้เวลาเป็นคืน
ครับ ครับเห็นไหมนี่ก็มันอยู่ลึกนะอยู่ลึกผงพรหมรังสีเห็นไหมอยู่ลึกๆครับ
ครับ
อยู่ลึกๆ ครับเจอแล้วครับเนี่ย พวก แร่เหล็กไหลนะครับ
แถวซ้ายขึ้นขึ้นซ้ายขึ้นดีไหมอันนี้
ดูได้ ดีครับใช้ได้เลยครับไม่เลวแล้วครับนี่ผงตะไบเงิน เล็กๆอยู่ข้างในนะครับ
ครับ
เราต้องค่อยๆดูครับค่อยๆดูใจเย็นๆ นะฮะ นี่ผงมาผมรังสีนี่ผงจันทราครับสีเหลืองจันทรานะครับสีเหลือง
ครับ อันนี้มีผงครบตามตำรา
ของผมครบตามตำราครับ สวยครับ
มีหลายสำนักนะครับหลายกลุ่มนะพยายามวิเคราะห์ผงว่าเป็นผงอะไรนะครับ
แต่สำหรับผมวิเคราะห์แล้วผมดูด้วยตาเปล่าแล้วดูแคนไซแล้วนะ
ครับ
ผมว่า อันนี้ถึงยุคแน่นอนครับการันตีครับ 100% ถึงยุคนะครับแล้วก็ผงมวลสารอะไรถูกต้องทุกอย่างครับนะแต่ว่าใครจะว่าสร้างทีหลังสร้างก่อนก็แล้วแต่พิจารณาครับแล้ว
ถูกต้องทุกอย่าง
แต่คนดู
แล้วแต่คนภูมิความรู้ของแต่ละคนแต่ละกลุ่มก้อน
ครับผมครับครับผม
พี่รอการศึกษาสมเด็จนี่มีกี่กลุ่ม
ก็หลายกลุ่มนะในสิงคโปร์ก็เหมือนกันที่ผมไปสิงคโปร์นะ
ในต่างประเทศในเมืองไทยเหมือนกันหมดนะครับ
ครับ เหมือนกันในสิงคโปร์ก็จะแยกกลุ่มกันเวลาผมไปเนี่ยอย่างกลุ่มแนวโน้มที่มาทางวิทยาศาสตร์เขาก็มาส่องกับผมที่สิงคโปร์นะผมไปส่องบางทีก็นั่งส่องตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึง 5 โมงเย็นก็ได้แล้วค่าเครื่องไปกลับค่าโรงแรม
พี่ไปรับจ้างส่อง
ผมรับสั่งส่องที่สิงคโปร์องค์ 20 เหรียญก็
มากี่ปีแล้ว
ผมไปมาเป็น10 ปีนะครับเดือนหนึ่งไปประมาณ2 ครั้ง
เห็นอย่างนี้แอบไหมฮะ
คือไม่ได้ไปนี่คือช่วงโควิดที่ไม่ได้ไปนะนอกนั้นไปมาตลอด
คือถ้าไม่มีโควิดป่านนี้ไม่อยู่ละ
ครับก็องค์หนึ่ง20 เหรียญ20 เหรียญก็600 กว่าบาทนะครับถือว่าเยอะสำหรับผมนะ ผมนั่งส่องเมืองไทยนี่ไม่ได้นะองค์ละ20 เหรียญ
อ่า
20 เหรียญสิงคโปร์ก็600 กว่าบาท620บางคนมาส่องพระแค่2 องค์นะ สงสารผมใส่กระเป๋าให้100 เหรียญอ่ะ
อ่า
ผมก็ชอบผมก็ไปเลยไปเรื่อย
ครับ
ก็เดือนหนึ่ง2 ครั้ง
เดือนหนึ่ง2 ครั้ง
ครับ
สบายเลย เมืองไทย
ก็ไปจนรู้จักร้านพระในสิงคโปร์หลายร้าน ครับรู้จักกันหลายร้าน
คือเมืองไทยสิงคโปร์ใช้กล้องอย่างนี้มานานแล้ว
สิงคโปร์เขาจะมี ทุกร้านที่มี บูชาพระนะฮะเขาจะมี
ครับ
ไมโครสโคปให้ทุกร้านนะฮะสมมุติเราชอบองค์นี้นะเราก็หยิบมาจากตู้แล้วก็มาใส่ไว้ใน ไมโครสโคปแล้วก็ นั่งจูนดูมีแคนไซต์ไม่มีมีมวลสารถูกต้องไหมเขามีแบบนี้ให้ทุกร้านนะครับมีแต่ว่าบ้านเราเมืองเราไม่ทันสมัยอย่างเขาแค่นั้นเอง
คือบ้านเราเพิ่งมีนี่เหมือนเป็นเรื่องฮือฮาแต่บ้านเขาธรรมดา
ธรรมดาผมถึงเฉยๆสำหรับผมไงเพราะผมใช้กล้องแบบนี้มายาวนานผมเฉย
นี่แหละครับคือ มาส่องกล้องกับพี่ละออก็จะได้ความรู้แบบนี้นะครับก็พี่ละออเปิดทุกวัน
ๆครับ ก็เปิดทุกวันเลยครับ
เปิดทุกวันนะครับ
ยังไงให้โทรมาก่อนถ้าเผื่อวันไหนที่มีติดธุระจริงๆไม่อยู่อะไร
โทรมาตามเบอร์นี้นะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อติดธุระไปกรุงเทพ ก็รีบมาแต่หัววันหน่อยนะครับจะได้กลับบ้านกันไวๆ
ที่อเมริกาเวลากลุ่มฝรั่งเขาเล่นนะกลุ่มฝรั่งที่เขาเล่นกับพวกผมนะเขาก็มีไมโครสโคปทุกที่แหละนี่เขาทันสมัยกว่าเราอีก
ครับ คอยคุยกัน คือ
คนมาเช่าก็มี
คนเช่าก็มีพวกฝรั่งเล่นพระก็มีเยอะนะครับมีเยอะในเฟซเปิดดูผมไปอยู่อเมริกาผมก็เล่นในกลุ่มพวกเขาก็รู้จักกันหลายคน
ฝรั่งเล่นพระเล่นด้วยกล้องนะครับไม่ได้เล่นด้วยกล้องเหมือนกัน
ครับเล่นด้วยกล้อง เล่นด้วยกล้องก็
บ้านเรานี่เล่นด้วยปากอยู่
ครับ
ไม่น้อย
มันจะแตกต่างกันแค่นั้นเอง
ครับผมก็ถ้าใครสนใจส่องพระกับพี่ละออ
ทีนี้ผมไม่ใช่พุทธพาณิชย์อะไรใช่ไหมล่ะผมเล่นแบบชอบนะ
ครับ ครับ
ก็พอเล่นแบบชอบปุ๊บ มัน เราจะมาพูดอะไรไม่ได้ว่าโอ้ที่นั่นก็ถึงไหนแล้วที่นี่ก็ถึงไหนแล้วใช่ไหม
ครับ
เรามาพูดไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์อะไรสำหรับเรา
ครับ
เราก็ส่องไปตามแนวทางของเรา
ครับผมใครสนใจชอบแนวทางพี่ละออก็มานะครับอยู่ลพบุรี
ครับก็มาเรียนรู้กันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ
มาเรียนรู้กัน ครับ
ทำไมผมไปส่องพระทั่วประเทศที่ไหนส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ก็ไป2 วัน 3 วัน
ครับผม
ไปจนแบบลูกเมียเป็นห่วงเพราะอะไรเพราะว่าผมได้ไปส่องให้เขาแล้วผมจะได้เห็นพระใหม่ๆ
ครับ ครับผม
เห็นพระหลากหลายพิมพ์โอ้คนนู้นโอ้ระดับนายพลเก่าๆมีพระ พิมพ์นี้พิมพ์นี้อย่างนั้นอย่างเมื่อวานนี่มีน้องคนหนึ่งนะพ่อเขาก็เป็น นายตำรวจใหญ่
ในพล ในตำรวจใหญ่
ใหญ่ตำรวจใหญ่ครับเขามีเพียงไอ้พิมพ์ อะไรนะกินโบเสี่ยงอะไรที่ว่ากินไม่หมดภาษาจีนนะครับสุดยอดผมหามานานพิมพ์เนี้ยเพิ่งได้เจอเนี่ย
ได้ขอเขาไว้ไหม
โอ้ยเขามีองค์เดียว
โอ้โห
ผมชอบมาก
เขามีองค์เดียว
เพราะว่าผมมีหนังสือผมมีรูปอยู่ผมก็อยากได้
มีรูปอ๋อไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอของจริง
คือ การส่องพระของพี่ละออเนี่ยนะครับพี่ละออจะเก็บค่าต่างๆไว้เปรียบเทียบนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้องค์ถัดไปเนี่ยมีค่าเหมือนกัน
ผมถึงไปรับส่องทั่วประเทศแหละหนองคายสกลนครเชียงรายปัตตานีอะไรไปหมด
และ เพื่อจะรู้ว่าแต่ละภาคเนี่ยพระของเขาเนี่ยเนื้อเป็นยังไง
ครับ บางคนก็ส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ไป 3 วัน
ครับผม
4 วัน จนแบบพออายุมากๆเข้า ครอบครัวก็เป็นห่วงบอกว่าอย่าเดินทางบ่อยเลย
พี่ใหญ่ตอนนี้พี่ใหญ่มีโครงการพระแสนองค์ไง
ก็อันนี้เราทำโปรเจกต์ใหม่ก็คือทำเพื่อน้องๆเด็กๆ
ครับ
เฉพาะเด็กนะครับ
ครับ
ก็ 100,000 องค์นะครับ ราคาก็จับต้องได้นะครับ
ครับ
เราเนรมิต3โปรเจกต์ก็คือสวนน้ำ
ครับ
หุ่นเหล็ก แล้วก็สวนไดโนเสาร์นะครับ อันนี้เข้าฟรีทำไว้ให้เด็กๆนะครับ
ครับผม
ก็เร็วๆนี้ก็จะได้เห็นก็คืออาจจะได้เห็นเมษา ทีนี้เรากำลังระดมทุนตรงนี้ว่าใครที่มีจิตศรัทธาเรายินดีครับ
ครับผมแค่นี้ครับสวัสดีครับ